ยัง
เรามาเรียนกันต่อเลยดีกว่าไหมคะ
See you again tomorrow.
ดีไหมคะ
ยัง ยังไม่ได้เลิกสักทีอยู่โอเคเดี๋ยว ครูยิ้มเลย
เรามาเรียนกันต่อเร็วเดี๋ยวไปเรียนของ teacher นะคะมาเรามาเรียนกันต่อดีกว่าเนาะ แป๊บหนึ่งนะ
เพื่อนมีเจ็ดคนเนาะ แต่ถ้านั้นไม่เข้าเลยวันนี้ตั้งแต่วันนี้เลย
เรามาเรียนกันต่อเลยค่ะ มา เรามาเรียนกันต่อเนาะลูกเนาะ
อุ้ยทีนี้อะไรอ่ะ
ข้อต่อมานะคะเด็กๆดูข้อต่อมาเลยลูกข้อต่อมานะคะเลข33 33มี3มี3 2ตัว
แบบสาม
ใส่เลข3ไปเลย2ตัวค่ะ
ใครเขียนยังไง
33เห็นยังคะ
เนาะ
ข้อต่อมานะคะ เลข26มี2กับ6นะคะให้เด็กๆนะคะใส่ไปเลยค่ะเลขไทยค่ะ
แม่ตัวเล็กมากเย่ แม่ตัวเล็กมากเย่
พ่อค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
แม่ตัวเล็กมากเย่
เขียนก็สิ
มันคือเสร็จแล้วครับ
ครับต่อมาข้อสุดท้ายนะคะ
แม่ หามันยังไงหกไอ้โง่
ต่อมาข้อสุดท้ายนะเราจะมาอ่านพร้อมกันนะสออามอสาม
เมื่อใส่เสร็จแล้วไปทำวิชาอะไรต่อ
สอ อามอ
ภาษาไทยไง
ออีบอสิบ
ให้รอเรียนบ่ายโน่น
อ
30
อี
เรียกว่าเล่นเกมได้เล่นเกมพอ
บอ สิบ
อ๋อ
ทำภาษาไทยเสร็จเล่นเกมได้ปะ
30
ได้
เย้
30
30มี3กับ0ให้เด็กๆเขียนเลยค่ะ 30 3กับ0
ตัวเองต้องเรียนดิ แม่คือแอป
เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว
แม่พอ
เสร็จ
ค่ะ
น้องเรียนเสร็จแล้วแม่พาไปเที่ยวเลยใช่ปะ
แล้วให้ทุกคนหยิบสมุดขึ้นมาที่ครูอ้อมบอกให้เด็กๆวันนี้เราจะมาเขียนกอไก่ถึง
แล้วพอจะแต่งมาสองเราหิวข้าว
ไม่
ฮอนกฮูกกัน เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมายังคะ
แล้ว แม่หุงข้าวไว้ให้หนูยัง
หุงแล้วใส่กรอกเลยครึ่งถุงนะตู้เย็นเล็กอะ
เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมาหรือยังคะ
โอเค เองนะตัวเองตัวใหญ่
แล้วแม่ยังไม่ได้ปอกใช่ปะ
เปลี่ยน
โอเค
เปลี่ยนซึ่งไปแล้วนะฮู้
ไม่ใช่ตั้ง
ก็
แต่งองีบอ๋อหีบเขียนง่ายมาก
เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมายัง
หอหีบ
อ่ะ
อยากเป็นกู
หอหีบ
ก็
ครูอ้อมนะคะจะให้เด็กๆนะคะฝึก
ใช่งอหีบ
ไม่เราทำไปทั้ง
เขียนกอไก่ถึงฮอ
ทำไปวันละวันมันก็เสร็จไวใช่ปะ
ฮูก โดยเขียนตามแบบนะคะ
แล้ว ที่เหลือเราก็ รอเรียนซูม
อ่ะ ตัวแรกเลย
ใช่ไหมแล้วเราจะได้ไม่ต้องมีการบ้าน
เด็กๆคะเด็กๆฟังครูอ้อมนะสำหรับคนที่ยังเขียนไม่เป็นให้เด็กๆเขียนตามรอยก่อนแล้วค่อยมาเขียนตรงที่ขีดนะคะ
ไม่รู้เขาคงทำทีละเล่มไง ก็ไม่แค่ ไม่มาเพิ่งต้องทำไปหลายวิชาเลย
แต่ยังไม่รู้ภาษาอังกฤษเลยจริงๆ
อ่ะตัวแรกกอไก่ให้เด็กๆนะคะ
จะค่อยมาทำ
ลากจากข้างล่างข
ก็ไม่ บอกอ่ะ
ึ้ นข้างบนเด็กๆเขียนเลยค่ะ
แม่เป็นเด็กสลาม ยังไม่กินหมูกินแต่นม
กอไก่ให้เด็กๆเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกยังคะ
ไม่ลงเราพูด
ตัวเอง
ไหนโชว์หนังสือให้ครูอ้อมดูหน่อย
กินแต่นมตัวเอง
ไอ้บทแม่งก็แต่เล่ม
โตก็ เป็น
ถ้าใครมาเริ่มจากกอไก่ก่อน
เด็กๆนะคะ
ปล่อยจ้างเลย
เวลาเขียนกอไก่
แม่จับ
ให้เด็กๆลากจากข้างล่าง
เพิ่งกินข้าวเสร็จเมื่อกี้
แล้วก็หยักนะคะแล้วก็โค้งแบบนี้
ใช่ใช่
ใช่มันเรื่องนี้
ไม่รู้ว่าได้
ตัวเดียว นูนูนูเก่งจริงจริง
ก็ยังไงแต่มันออกแล้ว
ไม่รู้นะ
ยังไม่ไปอ่ะ
กอไก่เสร็จยังคะกอไก่เสร็จยัง
เล่มนี้ไงเล่มนี้
ไม่ไปดูเก็บ
นี่หนูเก็บเอง
เล่มนี้
ให้เหมือนทัดนี้ดิ
อุ้ยเล่มนี้
กอไก่เสร็จยังคะต่อไป ขอไข่นะคะ
เล่มนี้แหละ
ขอไข่ให้เด็กๆหมุนหัวกลมๆก่อน
โอ้ ยกลัวแม่
ใช่เปล่า
แล้วก็ลากลงแบบนี้ค่ะเขียนเลย
เล่มนี้
ตีมันยาวอ่ะตีมันยาว
ค่ะ
ไม่นะ
เข้าใจไหม
เป็นที่
เนี่ย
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 นี้
เขียนให้หนูหน่อยเขียนแอปหูออกถึงงอนก
เห็นไหมปื้ม เห็นไหมปื้มเนี่ยเห็นไหม
ต่อไปนะคะขอขวดนะคะ
ตีมันยาว
ให้เด็กๆเขียนหัวกลมๆแล้วเอาหัวหยักแบบนี้นะคะแล้วเขียนขอขวดได้เลย
กูเขียนตามดิ
ค่ะ
เขียนตามเลยไม่ต้องเขียนไอ้นี่หรอก
แล้วก็ม้วน
ไม่ต้องยังไม่ต้องมีอันนี้ก็ได้กูเขียนกอ
ได้ถ้าเด็กๆ
ก็
ไก่
เขียนได้เด็กๆเขียนตามพร้อมได้เลย
ขึ้น
ไก่เอาไป
นะลูก
ม้วน
เดี๋ยว
นะ
แล้วก็ขึ้นม้วนแล้วก็
ค่อยบอก
โอ้ย
เลย
กางเกงเขาดา
ต่อไปคอควายนะคะคอควายให้เด็กๆหมุนหัวก่อน
กอไก่ไปเออค่อยๆ
ควาย
แล้วลงข้าง
เขียน
ควายแม่เด็ก
ล่างแล้วก็หมุนแบบนี้นะคะ
ไอ้เพื่อนแหละคอควาย
เขียนไปถึงไหนแล้วล่ะ
กอไก่อ่ะขอไข่
เนี่ย
เกี่ยวไปอีกเกี่ยวไปอีกเกี่ยวไปตรงนี้
ไอ้แต่งล่างเนี่ย
หมด
อ่าฮะ
ไว้ก่อน
ขอไข่
ไม่ต้องไว้หรอก
เอาทีละตัวแล้ว
คอควายนะคะ
ทีละตัวทีละชามทีละตัวทีละชามนั่ง
เกินเส้น
อ่า
เขียนทีละตัวทีละ
ห่อหมออู หมู
อ่านด้วยเนี่ย
เสร็จยังคะ
ห่อหมอหมูก็มา
เดี๋ยวไม่ได้เขียนแม่ได้ยิน
ขีดมาแค่เส้นพอ
ต่อไปตัวคอคนนะคะ
หัวก็
อ๋อ
นี่
คอคนจะเขียน
เรียนลงมาเยอะ
ขอขวด
เหมือนคอ
เกิน
แล้วขอขวด
ควายเลยลูกแต่
กาย
ตัวจะหยักนะคะจะ
กาย
นี่ไงไม่ใช่เหรอ
มาเขียนคอคนนะคะเอาหัวกลมลากลงตัวหยัก
เขียน ทำได้
โอ้ที่
นะคะแล้วก็ลงค่ะ
นี่ลูกเขียน ลูกเขียนอ่ะวอแหวนเหมือน
เหมือนแต่แม่เขียนไม่เหมือน
ขอขวดก่อนเร็วขอขวด
ไม่เขียนเหมือนโอโบเวนหนึ่งอ่ะ
ดีกันให้ข้างนั้นไม่ได้ ข้างนี้
ค่ะ
เออไม่ต้องมองเราครูเคยเขียนมา
แต่แม่เขียนสวยกว่าบทอีกนะ
ครูเขียนไปเลย
เพิ่งดูดิ ไม่ดูดิ
อ่า ต่อไปนะคะต่อไปตัวคอระฆังคอ
มา
ขึ้นขึ้นอีกคอ
ระฆังให้เด็กๆหมุนหัวกลมๆแล้วท
ไม่ใช่
เอาคอควาย
นึกว่า
ำ
นึกว่า
หัวหยักแบบนี้นะคะ
ทำไมมันนุ่มจริงๆเลย
อืม
ใช่นึกว่าทำไมมันนุ่มจริงๆ
คอควายเขียนไง โอ้นั่นตัวดอเด็กป้า
เขียน นั่นเขียนรออยู่นะ
คอควายหัวยังไงหัวเข้าหัวออก
เอ้ยแม่ยอ มันช็อต
นี่ตรงนี้ เออ
ต่อมางองูนะคะให้เด็กหมุนหัว
ไม่ต้องเขียนนะ
เร็ว
กลมๆแล้วลากลงนะคะแล้วก็ลาก
ไม่ต้อง
เออ
ขึ้นไปแบบนี้ค่ะเด็กเฉียงหน่อยนะคะงองูนะคะ
ไม่เขียนหนึ่งเวลาเลย
ขอคน
เขียนสุดไม่ นี่หนูเขียนหนึ่งเวลาหนึ่งเวลาจะร้อยเวลา
บอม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 
ต่อมานะคะ
ถ้าหนึ่งเวลาหมดจะร้อยเวลา
ก็เอาไว้ให้มันโคนนะ
ต่อมาตัวจอจานนะคะให้เด็ก
ลง
ถ้าเวลาร้อยหมดอ่ะ
เขียนหัวกลมๆนะคะ
ขึ้นไปเหมือนต่อตา
ลากลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็โค้ง
โกงเกิน
ไม่ได้
ค่ะ
เอา ไม่เกินสิ
บอม
ระฆัง
บอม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  ปอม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  ปอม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 ไม่ร้อนนะ
อยากไป อยากไปเลยอยาก
ต่อมานะคะตัวชอชิงนะคะ
ต้องให้เปิดแอร์
เอ
ให้เด็กๆหมุนหัว
อนั่นแหละสวย
หนูจะเปิดแอร์มันร้อนมาก
กลมๆลากลงแล้วก็หมุนหัวไปข้างหลังนะคะแล้วก็
เออ
ไอ้ท่านจะเขียนที่เหลือก่อนเดี๋ยวเพิ่ง
ปอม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 
เอ้ยสวย
ปอม
เขียนตามไปโอ้โหเขียนไปเรื่อย
แล้วจะ
ปอม
ทำเพื่อ
ปอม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  อยากกินเฟรนช์ฟรายอ่ะ ตีก็พ่อเอง
ดู ตามนะ
ต่อไปตัวชอ
เฟรนช์ฟราย
เห็นภาพตาม
ช้างนะ
มัน
ไม่ได้
คะ หมุนหัวกลมๆแล้วก็ลากลงค่ะแล้วก็จับไปข้างหน้าแล้วก็เป็น
แม่ยังเธอที่ลูกเขียนไม่สวยแล้วเนี่ย
ต่อจาน
หางแบบนี้ค่ะ
แม่เนี่ยแต่เธอตัวมันไม่เขียนไม่สวยแล้วเนี่ย พวกเราอยู่ใกล้ๆเนี่ยโอ้เขียนไม่สวยเยอะ
ต่อมาตัวซอโซ่นะคะ
ไม่ได้สวยกว่าแม่หรือเปล่าสวยแล้ว
ซอโซ่จะเขียนคล้ายๆชอช้างและคอระฆังเลยค่ะเด็กๆดูหัวนะคะหัวซอโซ่นะคะ
มาม่าตัวใหญ่ ตัวใหญ่
จะหยักนะคะแล้วก็ลากลงแล้วก็ข้างล่างค่ะ
มาม่าเอาด้วยกดตัวย ยักษ์เป็นแบบนี้ เออมาดูยอยักษ์แม่เลย ขอดูหน่อยดิมาดูยอยักษ์แม่เลย ไหนว่ายอยักษ์
ต่อไปนะคะ ตัวอะไรคะต่อไปตัวอะไร
ทำไมยอยักษ์มันเป็นแบบนั้นล่ะแม่
ชอ เชอ
ไหนแม่เขียนยอยักษ์แม่เป็นหรือเปล่า
ต่อมานะคะให้เด็กเขียนตัวชอเชอนะคะให้เด็กนะคะหมุนหัว ลากขึ้นให้เหมือนกอไก่นะคะไม่สวยเลยหมุนหัวนะคะลากขึ้นให้เหมือนกอไก่นะคะแล้ว
ชอบยอยักษ์มาก
เขียนเขียน
ก็หมุนไปข้างหน้าแบบนี้แล้วลงแล้วขึ้นค่ะ
เรื่อย ใครทำไม่ทันไม่เป็นไรลูก
ทำไมยอยักษ์ละห้าวิชาใช่ไหมแม่
ขอชิงนะคอช้าง ขอชิง
อยู่ดูไงว่ายอยักษ์มันเขียนไหม
คอช้างหนี
เด็กๆค่ะถ้าเด็กๆทำไม่ทันไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเด็กๆทำย้อนหลังได้นะคะ
ยอยักษ์ไม่ดูเล่นมาดู
เดินทาง
โอเคค่ะ
ต่อมาตัวยอหญิงนะคะ
ไม่ใช่อู นั่นซอโซ่
หมุน
ยอ
นะ
หัว
ยักษ์
อ้าวชอช้าง
แล้วก็หยักเหมือนกอไก่แล้วก็
เดี๋ยวแป๊บนึง
เนี่ยชอช้างเขียนแค่อย่างเงี้ย
ลงค่ะแล้วก็ขึ้น
เนี่ย
ไม่ให้
ไม่เอาไม่เอา
ยอหญิงจะมี
ขอเธอรักหมดไหม
ข้างล่างด้วยนะคะ
อืม
ไม่เอาไม่ให้ดู
อืม อ้าวเขียนเลย
ก็สวยนี่
เนี่ยชอช้างเขียนเลย
เขียน
ดูกู
ใหม่ เขียนมือเขียนยังไง
บอกว่าไม่สวยหนูชอบมา
ก็ ติแม่เลย
ต่อมาดอชฎานะคะหมุนหัวมาข้างหน้า
แล้ว
หยักนะคะแล้วก็
ไม่ต้องร้องด้วย
อันนี้หยักแค่ครั้งเดียวพอนะคะแล้วก็สวัดขึ้นเลยค่ะ
ก็มันงอนแม่อ่ะ ปลอบใจน้องเลยไปแม่
ตรงไหนเขียนบรรทัดไหนโอ้
เดี๋ยวพาไปซื้อปูไทยบ้านสกายก่อนเลยเนี่ยเสร็จเลยโอเค
แต่สีเขียวนะอย่าลืม
ต่อมาตอบันตักนะคะ
สีเขียวนะอย่าลืม
หัวไปข้างหน้านะคะแล้วก็ทำหยักแบบนี้
ไหนขึ้นมา
แต่ยอยักษ์ของตัวใหญ่ไม่
แล้วก็ หยักหลายๆหยักเลยนะคะแล้วก็ตวัดขึ้นมาค่ะ
เออชอ ชอโซ่เขียนเป็นชอช้างลูก
แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายด้วยนะ
ให้มันมีหัวยักษ์
แม่ครับ
เอาด้วย
นี่
ใช่ไหม
รู้สึกเป็นไฟครับใส่เกลือ
ชอโซ่ หัวเขียนเนี่ย
แม่
ปื๊ด
เหมือนแม่เอายอยักษ์
ปื๊ด
ไม่รู้ไม่เอาบาร์บีคิวได้ไหมแบบไม่ต้องเขย่าอ่ะ
คนดีอยู่เลย
เนี่ย
เอารอเรือ
นะ
ตั้งร้านตอนไหน
เสร็จยังคะ
ชอโซ่เขียนเนี่ย
โอ้โห
แล้วแต่ไม่ตี
โอ้โห
ต่อมาตัวถอฐานนะคะ
เขาน่าจะตั้งตอนเช้า
ถอฐานให้เด็กหมุนหัวแล้วลงทิ่มลงไปแล้วก็ขึ้นเหมือนรอเรือเลย
เห็นว่า
แม่
เอา
ออกแม่โทร
ลูกมาก
อ่ะอูเขียนเคยเขียนแล้วว่าอู ไม่เห็นต้องเขียนตามเลย
เท่ากันเลยแม่ เท่ากันเลยแม่ แม่ดูเท่ากันเลย
นี่เขียนนี่ชอโซ่เขียนไหม
เท่ากันเลยแม่ดู
มันต้องโค้งหน่อยนึง
ลงมา
เท่ากันเลย
แล้วก็มีหัวข้างล่างด้วยนะคะ
นี่ก็มีเนี่ยแปดนี่ก็มีเนี่ย
อะไร
โอ้ยโคตรปวดมือเลย
ลง ขึ้นลง
แกก็ต้องทนอ่ะ
เออ
เด้งทำไม่ได้หรอกเด้งต้องทน
หล่อหล่อหล่อดีเออไม่เคยทนเลย
ขึ้น เชิดไป
ทน
ปืดเออแต่
อะไรก็ร้อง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 
ชอกระเชอดิ
ต่อมานะคะทอนางมณโฑทอนางมณโฑนะคะให้เด็กๆนะคะเขียนหัวหยักแบบนี้แล้วก็ลากขึ้นแบบนี้นะคะ
เขียนเลยนะ
ทอนางมณโฑ
บอกว่าช้างที่เข้าไปในเกมตอนนั้นมันมีคน
ชอกระเชอเขียนไง โอ้
จริง
เอา
หัวมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
มัน ของพี่หายหมดเลย
หืมตัวนี้
อยู่ดีๆมันก็ไม่ก็เข้าไปของมันหายหมดเลย
จริง
เออ
จริง
ต่อมาทอพุทธเท่านะคะ
ขึ้นไปเหมือนกอไก่
ทอพุทธเท่าจะเขียนหัว
ตัวเป็นเท่า
ขึ้นมา
กลมๆแล้วก็ตัวหยักนะคะ
โนเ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 น
แล้วก็หมุนมาข้างหน้าแล้วก็ลากขึ้นเลยค่ะ
ลง หมุน เออ ขึ้น
อ๋อชิง
เออ
ไหน
ต่อมาตัวนอนเนนนะคะ
แค่จอจัง
หมุนหัวไปข้างหลังนะคะ
ตัวนี้เขียนเหมือนตัวนี้เลยเนี่ยนะ
แล้วก็ทำหยักแบบกอไก่แล้วก็หมุนหัวไปข้างหลังอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลากขึ้นเลยค่ะ
เออยอหญิงงอยอหญิงงอ
จอจานแล้วก็จอชิง
เออ
มันไปชอช้างได้ไงล่ะ
แม่ดูลูกแต่งประโยคเด็ก
เออเขียนง่ายอาจารย์
ต่อมานะคะ ต่อมาตัวดอเด็กนะคะ
ขึ้น
หมุนหัวไปข้างหน้าลากลงแล้วก็โค้งขึ้นได้เลย
เอาเด็กก้นขว
ก็มีอันนี้นะ
ค่ะ
จะไปให้ไอตัวของผม
อืม
และกาศ
ดูก็ไก่ของเขาดิ
อืม
ดูก็ไก่ของเขาตัวเยอะบลอ
ดีตรงไหน แม่เสร็จแล้ว
ของเขาเก่ง
ต่อมานะคะ
อ๋อ
ประโยค
ต่อมาตัวต่อเต่านะคะต่อเต่าจะเขียนเหมือนดอเด็กเลย
แม่ แม่กินข้าว
หัวออกหัวออก
แต่ตัวต่อเต่า
ตำรวจ
นี่หัวอยู่ข้างล่าง
จะหยักนะคะ ต่อเต่านะคะหมุนหัว
ขึ้นมา
แล้วก็ทำตัวหยักนะคะ
แบบนี้เออขึ้นวนวิวนนี่
ทำค่ะ
ว่า
วน
แค่หนูไม่รู้
เออขึ้นมาขึ้น
แค่หนูไม่เคยเรียน
ยัง
เสร็จแล้ว
อืม
เขียนชื่อด้วยข้างล่างอ่ะเขียนตามที่เขียน
เหมือนกอไก่
เออ
เขียนตามที่แม่เขียน
ไม่เอาไม่กินให้หน่อย แม่เขียนของแม่แล้วเห็นไหม
ลงมาลง
ต่อไปนะคะต่อไปตัวถอถุงนะคะ
ลงอีกลงอีก ลงอีก อ้าวเวิร์ขึ้นมา
ถอถุงจะเขียนหัวกลมๆแล้วก็ลากไปเหมือนกอไก่เลยค่ะ
เขียนเหมือนแม่เลย จะสวยเหมือนแม่หรือเปล่า
เออ มาอีกมาลงขึ้นปึ๊บ
พุด
อ่า
คิดก่อน พุดก่อน
แล้วก็เนี้ย
ไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็ก
ต่อมานะคะ
เสร็จแล้ว
ต่อมาตัวทอทหารนะคะ
ตัวเล็ก
หมุนหัวไปข้างหน้าแล้วลากลงขึ้นเส้นเดิมนะคะแล้วโค้งขึ้นแบบ
อีจิมมี่ บอกให้เขียนบรรทัดนี้มันจะได้ไม่เบียดกัน
แล้วค่ะครู
เด็กๆคะมันจะยากนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเขียนบ่อยๆเด็กๆก็จะเขียนได้นะลูกนะ
เขียนตามครูเลยอะ
แรกๆจะยากนิดหนึ่งนะคะ
ไม่บ่น
โอ้เขียน
เด็กๆค่ะ
บ่นว่า
ไม่ได้ก็ไก่หนูเขียนหมด
ต่อมาตัวทอธงนะคะ
ให้หมอนวดมานวดดิ
ขีดลงมานะคะ แล้วก็ลากขึ้น แล้วก็ทำหัวเหมือนรอเรือนะคะ หัวยักษ์แบบรอเรือเลย
บทอะไรอ่ะ
ไปเอาหลังก็
แม่อันนี้บทอะไรอ่ะที่แม่ส่งมาไอเขียนหนังสืออ่ะ
ไม่เอา ตรงมา
นางเอาภาพเบอร์ก่อน
ไม่รู้ ครูบอก เข้ามาอะไรอ่ะ แม่บอกว่า
ต่อมานะคะ ต่อมาตัวนอห่นู
แม แก
นอหนูหมุนหัวมาข้างหน้านะคะ แล้วก็ลาก แล้วก็หมุนหัวไปข้างหลัง
ไม่ของ
แล้วก็ยักขึ้นค่ะ
ไปปั่นหาแม่วะ
อะไรมันหรอ
ปั่นหา แม่มาค่ะ ค่ะนะคะ
ไม่ได้พูดว่าแม่หรอ
เขาเขียน
แล้วก็
หนูพูดถึง
อ่า
แล้วนะ
เราฟันแล้ว ครูอ้อมพูดถึงมัน
ต่อ ต่อต่อ
ข้อต่อมานะคะ
ต่อชฎา
บอใบไม้
แม่
ขอหาร
นะคะบอใบไม้ให้เด็กๆหมุนหัวมาข้างหน้า
แม่ครับ
ลากลงแล้วก็ลาก
ทำเสร็จแล้ว
แค่นี้ค่ะ
ทำเสร็จแล้วงั้นพูดไปเลย
อย่าให้เลยเส้นนะคะ
เออลงไป
แม่จำป
แบบจึ๊ก
อืม
.1ได้ป่ะตอนที่อยู่ป.1อ่ะ
เออ
ป.1/2อ่ะที่หนูไปเรียนพิเศษอ่ะ
มันก็ไม่เชิงโอ้
แล้วหนูได้เรียนกับครูจอมอ่ะครูจอมดุมาก
มันก็ถูก เขียนเหมือนจอจานนะลูกเขียนเหมือนจอจาน
และหนูก็แบ่งขนมของครูไปครูก็แบ่งหนูบ้าง
นี่เขียนอย่างเงี้ย เขียนอย่างเงี้ย อู่ดูบ้านะอู่ดูบ้า ปื๊ดนะ ตรง เนี่ย
ชื่อเสร็จยัง
รอแป๊บหนึ่งนะ
แม่ตุ๊ก
ขอลา2 วิ
ต่อมานะคะ ปอปลานะคะให้เด็กๆหมุน
2วิพอ
เว้
หัวไปข้างหน้าเหมือนบอใบไม้เลยลากลงลากขึ้นเส้นยาวๆแบบครู
เขียนเขียนก่อน ขอฐานนะ
มาจากอะไร
อ้อมนะคะ
เออเออ
บอกแป้งนี้มันเยอะ
ลงตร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 งลงมา
เป็นอะไรที่เราเป็น
อ่าขึ้นมา เออหัว
ไป
วืดมาอีกมาอีกเออ
พี่ก็ไม่ให้สองทีไม่ให้
เอออ่ะมายับยับล่าง
เกิดมาจากดาว
1 นาทีเป็นใจโกรธอ่ะ
มันจะกี่
เออ สองที
มีวันหนึ่งอ่ะหนูเห็นไปวน
ปื๊ด
ก็ดอก
เลย
ไม่ใช่กระจับเขียนนะลูก
เฮ้ยไอ้บ้า
กระจับเขียน
ขอโทษขอโทษขอโทษ
มันอยู่
เอ
ขอโทษ
กันเยอะมากเลย
อ
ต่อมานะคะตัวผอพึ่ง
วงกลมก่อนวงกลม
ผอพึ่ง
แล้วก็ปื๊ด
เด็กๆค่ะผอพึ่งหมุน
เออ
ปื๊ด
หัวไปข้างหลังนะคะแล้วลาก
ตอน
เอ้ย
ขึ้นมา
ในเตาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ลง
มัน
ขึ้นค่ะ
ปากไว้หน้า
อย่างนี้
อย่าให้เลยเส้นนะ
เนี่ยแม่
ผอพึ่งนะคะ
วงกลม
ตัวหรอก
แล้วก็โค้งแล้วก็ยากตึ๊ดตึ๊ด
หรอไม่ได้คุย
ตึ๊ด
สองเส้น
อืม
ก็มันเป็นเรื่องจริงที่ไม่ชอบ
พี่ป่านจะว่า
ต่อมานะคะ
พี่ป่านว่าปากคนเป็นไหม
ตัวฝอฝานะคะ หมุนหัวเหมือนผอพึ่งเลย
ปากคน
คอมเมนต์
นะคะ
คนละมาที่หน่อย
แต่มันไม่ยาก
เอาเดี๋ยวหนูวาดให้
ลากขึ้นลากลงแล้วก็ลาก
แล้วก็จะมา
หนูยังไม่รู้จัก
ขึ้นยาวๆเลยค่ะ
เราเป็นแบบเหลี่ยมแบบนี้แล้วก็แบบนี้ ทำให้มันเป็นแบบ
โมน้ำปั้น หมูใส่
นี้ก่อนนะพอเราหันกลับมา
แม่ก็เอาสมาธิให้น้องมันเขียนสวยสิ
เรา ตรงนี้มันก็จะได้ปาก
ก็บอกให้เอาสมาธิให้น้องมันเขียนสวยเถอะ
แค่นี้มันง่ายมากเลย
โค้งอ่ะโค้ง
แต่ว่า
ค่ะแล้วต่อมานะคะ
โค้ง
เดี๋ยว
ตัวพอพาน
ตรงลงลง
เย็นเย็นหน่อย
หมุนหัวมาข้างหน้า
ขึ้น ยาก
เดียว
ลากลงลาก
ขึ้น
เอาไป
ขึ้นลากลงแล้วก็ลากขึ้นค่ะ
ขึ้นมาแถบนี้
น้ำอะไรมีอารมณ์ไม่น้ำอะไรมีอารมณ์
เนี่ย
แค่น้ำในตู้เย็นไง
แต่ปากที่ป่าน
เห็นไหม
น้ำแข็งแล้วมันจะ น้ำแข็งอ่ะ
เก่งมากเลย
ค่ะไม่ฝาก
โน้นแตกดุน เร็วไป
เนาะอ่ะเดี๋ยว
ต่อไปฟอฟันนะคะ
วาดเต็ม
มาเอง
ฟอฟันให้เด็กๆหมุนหัว
พอ พอ
เติมเกมว่า
กลมๆลากลงลากขึ้นแล้วก็ลากสูงๆเลยนะคะ
อย่า เอาได้ไงอ่ะหนูก็ทำกันบ้านอยู่
เอ้าตัวเองมันเสร็จแล้วไม่ใช่หรอ
เอานี้ป่ะ
ยังเลยหนูเขียนชื่ออยู่เนี่ย ไม่ได้เขียนชื่ออยู่เนี่ย
เออเขียนชื่อมีการแก้
เขียนชื่อไม่ได้เขียนชื่อ
เขียนชื่อบอกไม่เขียนชื่อ
เราต้องหยับ
แม่นี่ตลกนะเนี่ย
ลง
แม่นี่ตลกนะเนี่ย
ต่อมานะคะ
ขึ้นเหมือนเรา
พอสำเภา
ทหารเลย
เขียนตามเขียนของชื่อ
ให้เด็กหมุนหัวไปข้างหน้าแล้วหยักเหมือนกอไก่เลยค่ะแล้ว
ได้เป็นตัวตลกเนี่ย
ตามจริงตัว
ลากลงค่ะ
แม่ตัวตลกเหรอน้อง
จริงตรงนี้มันต้องโค้งๆหน่อยลูก
ไม่อะ
เนี่ยตรงนี้ขึ้นไปปื๊ด
แค่หลอกเล่นๆ
โค้ง
พร้อมค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
มาเขียนใหม่
บทตุ๊กกิ
เขียนใหม่
อ๋อ
ต่อไปนะคะมอม้านะคะ
อันนี้เขียน ดี
หัวไปข้างหน้าลากลงแล้วก็หมุนไปข้างหน้าอีกครั้ง
ก่อนนี้
เขียนตรงนี้
หนึ่งแล้วลากขึ้นค่ะ
ใช่ ที่เกียจตรงไหนก็เข้าซูมทุกครั้ง
ทุกตรงเลย
โค้ง
เข้าซูมทุกครั้งอ่ะ
ลง
คิดอะ
ไม่เคย
ลงลงลงไม่ต้องไปนู่นดิ
นี่โง่ไม่ต้องพูดแบบนี้
ก็หนูก็โค้งมา
ค่ะ
โอ้โห
ต่อไปนะคะ
เราจะเลย
ปวดอะไรเนี่ยโง่โอ้
ต่อไปยอยักษ์นะลูกนะ ยอยักษ์นะคะหมุน
ท้องท่อ
เนี่ย
หัวเข้านะคะ
ตามนั่ง
ดูดิ
เอาเนี่ย
งงเหมือนไอติมได้ไง
ก็ทำหยักแบบนี้แล้วก็ลากลงแล้วก็ขึ้น
ให้ก็มาดูดิ เนี่ย
เอ้ยเขียนผิด
ค่ะ
นี่มันสุปกรณ์เงินงามนี่หว่า
บรรทัดอ่ะ
มอม้า
เขียนใหม่เขียนให้ตรงตรงนี้ดิลูก
แม่ทำไมน้องมันเหมือนนามสกุลเหมือนแม่เลยจอจานอำนาจ
เขียนเนี้ยตรงเนี้ย
ชื่อหน่วยโง่
อยากลงไปปึ๊ด
ว่าใครโง่
ปึ๊ด
เนี่ย
ลง
ต่อมารอเรือนะคะ
ปวดโง่ นะครับ
หมุนหัวข้างล่าง
โอ้ว่ามันใช่ป่ะล่ะ
พูดจริงๆอะ
ลากขึ้น
มันตัวอะไรก็ไม่รู้
บัวอ่านไม่ออก
ค่ะ
เอาไว้ค่อยๆเขียน
น้องเมื่อกี้ยังอ่านได้
เนี่ยทำตรงนี้โอ้เนี่ยโอ้ดูปลา
29 ก็เมื่อกี้ตอนนี้
โอ้ดูปลาปึ๊ด
คุณครู ตอนนี้คุณครูยังไม่ทำมาน้องมันยังอ่านไม่ออกเลย
ปึ๊ด ปึ๊ด
ไม่แค่นี้
ควบมึงแปดควบว่าแล้ว
แค่นี้
มานี่ไป
9 ขวบเอาละ
ค่ะ ต่อไปนะคะต่อไปลอลิง
ไม่แล้วเสร็จแล้วแม่ลองดู
ให้เด็กหมุนหัวข้างล่างนะคะลากขึ้นลากลงแล้วก็โค้งค่ะ
ให้ดู
เก็บเก็บเก็บ
ภาษาจะเสร็จแล้ว
มอม้า
มา
นี่ยังไม่มีมอม้าเลยเงินงามไม่ใช่เงินงา
เงินงา เงินงาหมอว้าวเจ๊เงินงา
เดี๋ยวสิ
พี่ก็ชื่อสุปกรณ์เงินงา
ก็เด็กก็ชี
โอ้โหหัวโตแม่หัวโตตะละโอหัวโต
ต่อมาวอแหวนนะคะ
ผมไม่ก็บอกผมไม่ชอบชื่อ
หมุนหัวไปข้างหน้า แล้วลากขึ้นแล้วโค้งค่ะ
ใช่หรอก แล้วบทชอบได้ไงวะ
ชอบเพราะว่ามันชื่อดีมากผมจะหล่อมากเลยมากชื่อเนี้ย
เหรอ เออมัน
จักริ
จะกิดถึงว่า
อาวุธของพระราชา
พระราชาอะไรวะ
ใหญ่ข้างนอกแต่
แง่มันพระราชาได้ไง
ต่อไปนะคะสอศาลานะคะ
ไม่พระราชาเมื่อก่อน
สอศาลาจะเขียนเหมือนคอควายแต่มีหางไปนะคะ เขียนเหมือนคอควายเลยนะคะแล้วก็มีหางปักขึ้นไปแบบนี้
หนูเสร็จก่อนครูแล้วแม่
นะ
นี่แล้วพอแล้ว
ที่ไหนมีอะไรเนี่ย
บทมันโคตรทะลึ่ง
เสร็จแล้วเหรอ
ทะลึ่ง
แม่หนูสวย
ต่อมานะคะสอฤาษีนะคะสอฤาษีจะเขียนเหมือนบอ
เดี๋ยว
แม่หนูกลัวเชื่อม
ใบไม้เลยลูกนะคะ
เชื่อม เพื่อนมี
เออ
แล้วก็มีไส้ข้างในแบบนี้งัดขึ้นไปค่ะ
เพื่อน จระเข้ด้วย
ขึ้นเออเนี่ย
ไม่แล้วแล้ว
ถูกต้อง เออเนี่ยถูกต้องเนี่ยเออถูกต้อง
โอเคเสร็จยัง
อ่ะไป
เสร็จแล้วครับแม่
นอนเนน
อ๋อเสร็จแล้ว
อ่า
เสร็จยัง
ต่อมานะคะ ต่อมาสอเสือนะคะ เขียนหัวข้างล่าง
นอนเนนอ่ะเหมือนทอถุงก่อน
จะเขียนเหมือนลอลิงเลยแต่สอเสือจะมีหางนะคะ
เหมือนทอถุงอ่ะ
เห็นยังเอ่ย
ให้พี่ผ่านนี่แดงด้วย
ฮะทำไมนะ
ให้พี่ผ่านนี่แดง
ให้พี่พันธุ์ที่ถูกแดงไปช่วย ช่วยเหรอ
ช่วยทำให้เละขึ้น
เอาเค้กตัดนะเละเละ
เออ ปุ๊บวงเหมือนนอนหนูอ่ะเออ
ไม่ต้องสวยมาหรอก เราบอกเขาชอบเละเละหรอ
ปึ๊บ
ใช่ปะ
เออขึ้นมา
ให้พี่ป่านเอาเอ้ยใช่ไหม
เออ
เนี่ยอันนี้เราก็จะเขียน
เออมันห่างไปลูก
เลยนะ
เห็นไหม
เนี่ยเขียนเละๆแบบ
มันห่างไปเขียนมาเขียนเหมือนทอถุงก่อน
แต่ขอดูชื่อเองที่เขียน
เขียนเหมือนทอถุง แล้วก็ลากไปเป็นนอนหนู
โอ้ดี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 
โอ้ดีดีดีอ่ะ
เราทำขึ้นไปลงไป
ขึ้นมา เออ
ต่อมานะคะหอหีบนะคะ
ต้อง
หมุน
อืม
กับตรงนี้ด้วยนะ
หัวไปข้างหน้าลากลงแล้วก็หมุนหัวอีกครั้งหนึ่งไปข้างหน้าแล้วก็ลากลงนะคะ
เละแบบนี้ทำไมอะ
ลงลง
อุ้ย มันคือนาวา เขียนติดทำไมต้องเทฟ้าหลังหลังขึ้นเสร็จแล้วก็สอง
นิดนึงอ่ะลากไปนิดนึง อ่ะหมุนหัวเออ
รู้ไหม
ใช่
รู้ไหม แล้วจะจำได้ไหมว่า
เอาเด็กอ่ะเอาเด็กโอ้ง่ายแล้ว ก็ทำยากแล้วเราเด็ก
ต่อมานะคะ ตัวลอจุฬานะคะลอจุฬาจะเขียนเหมือนพอพานเลยนะคะ
เย็นเจอกันที่ป่าน
แต่จะมีหมุนหัว
เดี๋ยว
เด็ก
ขึ้นข้างบนแบบนี้นะคะ
ก่อน เดี๋ยว
ไม่ใช่ครับโอ้ไม่สวยเลย อ่ะเขียนได้สวยแล้ว
อ๋อ
มันเป็นคอควายแล้ว
ก็ยัง
แล้ว
เด็กอ่ะ อ่ะ
เขียนไปเสร็จยังอ่ะ
ลง ลงตรงตรงลงตรงตรง ลงตรงตรงอ่ะขึ้น
นานาอะไรดีนะ
ขึ้น โค้งโค้งโค้งลงเนี่ยเห็นไหมสวยไหม เออ อ่ะต่อเต่า
ต่อมานะคะออ่างนะคะ
นี่ นี่นะเด็ก
หมุนหัวไปข้างหลังนะคะแล้วก็ลากลงลากขึ้นแล้วก็โค้งค่ะ
เอา
อืม
ไปเขียน
ไป ขึ้นมา
ขึ้นไปหรอ
ลงไปไม้เหมือนขอไข่เลยลงไป
ตัวสุดท้ายฮอนกฮูกนะคะ จะเขียนเหมือนออ่างเลยนะลูกนะหมุนหัวนะคะ
อืมขอถุง เอ๊ะขอหอละคู่แล้ว
ลากลงแล้วก็หมุนตัวเข้าแบบนี้นะคะแล้วก็ลากขึ้นเลยค่ะ
ต้องอ้วนๆสิถ้าไม่อ้วนมันก็จะกลายเป็นแป๊บแป๊บแป๊บ
อืม หัวอยู่ข้างล่าง
ผมเห็นขี้เหร่จังเลยอ่ะ
ขึ้นไปเหมือนกอไก่เลยทีเดียว
เป็นไหมได้ไหมออกมา ไม่สวย เอาสวย
นั่นแหละแค่นั้นใช่ทอทหารเนาะ
เขียนหนังสือให้สวยเหมือนหน้าตาหน่อยสิ
เอาก็
อ๋อมันก็สวยเขียน
ขี้เหร่
ครูอ้อมค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วถึงกอไก่ถึงฮอนกฮูกยังคะ
อือฮึ เอาทอทง
โอ้ยเกิน
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วฝึกอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยเข้าใจไหมคะ
ยกขึ้นขึ้นไป
เข้าใจ ค่ะ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
สวยที่สุดเลยอ่ะเอาบอกใบไม้เอาอ้วนๆหน่อยนะไม่ใช่ผม
ไป อืม
โอ้ย
บอกอ้วน
คือนั่ง
อ่าอ่า
เอาเท่าปอปลาเนี่ยแต่ไม่ต้องมีหาง
นอนหนู
เอาแบบเข้าตัวปอปลาเนี่ยนะแต่ไม่ต้องมีหาง อ๋อโอเคโอ้
โอเค เด็กๆคะพอเสร็จแล้วฝึกอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยนะคะ
ลบลบอันนี้ให้หน่อย
แล้ว
ฮะ
ลบตรงลบอันนี้หน่อย
เจอกับ อ้อมในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับคน
โอเคค่ะ
นะคะไปทำให้เสร็จตอนหลังก็ได้นะคะ สามารถดูคลิปได้ย้อนหลังเหมือนกันนะลูกนะเด็กๆต้องเขียน
ครับ
นะคะ และอีกเรื่องหนึ่งเด็กๆต้องฝึกเขียนชื่อนามสกุลตัวเองด้วยนะคะลูกเปิดเทอมมาเรา
โอเคค่ะ
มาฝึกเขียนด้วยกันนะคะ ตกลงไหมคะ
ครับ
เจอกัน
ตกลงค่ะ
ครับ
ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ขอบคุณ
เสร็จจากครูอ้อมแล้วเดี๋ยวเรียนต่อ teacher ได้เลยนะคะ
เอาเขียนที่ทอทงแล้วก็อะไร
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
บายค่ะ
สวัสดีครับคุณยามบ๊ายบาย
ทอหาร
นี่นะคะ
นอนหนูปักไฟอ้าวตัวนี้บอใบไม้
คุณค่ะ
ใบไม้เขียนโคตรง่าย
เออ
บ๊ายบายค่ะ